สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr kidZ นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมได้ทำการอัพโปรโมชั่นใหม่นะครับ เป็นโปรโมชั่นที่ 31 แล้วนะทุกคน ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวโปรโมชั่นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงระบบ ที่เข้ามาใหม่นะฮะ แล้วก็ กิจกรรมใหม่นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูกันก่อนนะ อันนี้นะครับ เซต50นะครับ ให้มาเป็นปืน IMI นะ ทีม อยู่ในธีม Dark Angel ก็คือสีขาวดำนะครับ โล่นะครับ เหมือนเดิมเลย กัน damage ได้ 3,000 หน่วยนะครับกล่องวอลแคนแถมทุกโปรโมชั่นนะครับ ปืนพิเศษ 150 เป็น snipe VS ขาวนะครับ damage 180 ลั่น คือมันยิงหัว 50 ใหม่นะเดียวไม่ตายนะครับ แต่มันลั่นเร็วนะ นะฮะ แล้วก็อาวุธ 500 นะครับ เป็นมีดถุงน้ำแข็งนะครับ damage 400 นะครับ แล้วก็ตู้เติมบัตร 500 ได้ 1 ใบนะครับ ส่วนของแถมพิเศษที่เพิ่มมาปกติแล้วนะครับ เติมบัตร 1,000 จะได้แต้มสะสมไปแลกของหน้าเว็บฟรี 1 แต้มใช่ไหม รอบนี้ให้ VP ด้วยนะครับ เป็น1เลเวล VP แล้วก็ 1 แต้มนะครับ เติม 1,000 ได้1เลเวลเลย เอาไปใช้VP มีส่วน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความสามารถพิเศษตรงที่ว่าตายเกิดไวแล้วก็ เกิดมามี protect เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ละวันจะได้ GC ฟรีด้วยนะฮะ แล้วก็ยังรวมถึงดูดไวด้วยนะ ครับเลเวล VP มีส่วนนะ แล้วก็เซตเลเวล 6.2 ก็คือเซตพันนะครับ ให้มาเป็นปืนแจ็คนะครับ Jackhammer แล้วก็ปืนทอ X นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวพันใหม่อย่างที่เห็นไปตอนต้นคลิปเลยตัวนี้เลยนะฮะ ตัวนี้เลยนะ ตัวพันใหม่นะครับ เป็นผู้ชายนะแจ็คฟอสนะฮะ โอเค ก็เติมบัตร500ได้1แต้ม โอเคนะครับ แต้มสีโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะฮะ เริ่มกันที่เซต50นะครับ เป็นเซตนี้นะฮะ ปืน IMI damage 34 นะ แบบนี้นะครับ ขาวดำ มีปีก มีห่วงวงแหวนนะครับ ประมาณนี้นะ ขาวดำแบบนี้เลย แล้วก็เซตพันนะครับ ขอตัวเป่านะครับ ปืน แบบนี้นะฮะ ขาวดำ ไม่เรืองแสงนะ เป็นแบบดำด้านขาวดำประมาณนั้นนะฮะ Jackhammer Jackhammer เนี่ย damage 45 นะครับ ประมาณนี้ ทุกคนรู้อยู่แล้วนะฮะ โอเค ปืนทอก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็โล่นะครับ โล่กัน damage 3,000 หน่วย ก็ขาวๆดำๆแบบนี้นะฮะ ตู้ แบบนี้นะฮะสองชั้น แล้วก็ VS นะครับ VS damage 180 นะ เอาไว้เบิ้ลตัวนะฮะ ยิงเร็วแบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็ถุงน้ำแข็งนะก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับถุงน้ำแข็ง เป็นมีดธรรมดานะ ฟันแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาของแลกสะสมนะครับซึ่งตอนนี้มันหมดแล้วหลังจากที่คลิปออกเนี่ยมีคนแลกหมดแล้วก็คือใช้ 10,000 แต้มสะสมนะครับก็คือเติมครบ 10,000 บาทรับฟรีนะฮะเป็นเซต 6.9 นะครับใส่คู่กับกระเป๋าไอติมหรือกระเป๋าแฮมเบอร์เกอร์ได้นะฮะหรือกระเป๋าพวกกระเป๋าพันเก่าพันใหม่ได้หมดนะครับจะบวกถึกเข้าไปนะฮะ แล้วก็เป็นปืนที่โกงปืนหนึ่งเลยนะ damage 65 รูดไวมากนะครับไวสุดในเซิร์ฟและแรงสุดในเซิร์ฟนะครับ ลั่น 2,900 damage 65 แบบนี้เลยนะโคตรไวโคตรโกงโคตรอันตรายนะครับสำหรับเซตนี้นะ 6.9 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์เรื่องกิจกรรมนะฮะ กิจกรรมผมขึ้นรูปให้นะแป๊บนึงนะฮะ กิจกรรมฟาร์มบอสนะครับเพิ่งหลังจากคลิปนี้ลงก็จะเป็น ผมยังทำรูปไม่เสร็จก็ช่างมันนะฮะก็กิจกรรมจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับวันที่2นะ ก็จะได้เซตใหญ่กันนะเดี๋ยวเราติดตามกันนะฮะว่ามีอะไรแล้วก็มีกล่องนะครับ กล่องใหม่ซึ่งกล่องเนี้ย สามารถรู้รับของพวกนี้ได้หมดเลยนะฮะ ซึ่งกล่องเนี้ยสามารถซื้อได้จากพ่อค้าหรือ SM ทั่วไปนะฮะก็สามารถถามหาหรือหาซื้อกันได้นะครับเป็น กล่องกาชานะฮะที่เพิ่มเข้ามาในเติมนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักนิดนึงละกันนะ หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับกล่องประเภทนี้นะ ก็เอามา ให้มีสีสันเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือของที่มี ในกล่องนี้ทุกชิ้นนะฮะจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ตัว SSS Alice เนี่ย เป็นตัวที่มีความสามารถพิเศษเท่าตัวละคร V15 ทุกประการนะครับแต่รีเลือด4รีเลือด4แล้วก็ protect เกิดใหม่เนี่ยตัวอื่นจะสูงสุด 25 26 แต่ตัวเนี้ย protect 30 วินะครับก็เป็นตัวที่แรงที่สุดตอนนี้เลยนะตัวอลิสนะฮะ เวลาเปิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็สามารถหาซื้อกล่องนี้ได้ผ่านพ่อค้าหรือ SM ทุกท่านเลยนะฮะ ก็น่าจะมีขาย กันวันที่2เป็นต้นไปนะกล่องนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมฟาร์มนะฮะ ขี้เกียจรอกด skip ได้นะฮะ แบบนี้เลยนะฮะตกแล้วน่าจะกล่องละ3-4 บาทนะ ก็ถ้าได้ของดีนะฮะก็ ลุ้นได้นะของพวกนี้ ที่เห็นมันออกง่ายนะคือยังปรับ rate ไม่เสร็จนะฮะยังไม่เรียบร้อยนะก็อันนี้ยังมันก็เลยให้พ่อค้าไปขายไม่ได้นะฮะ เนี่ยตัวพันใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของหรือกล่องนะ แบบนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้แต่อันนี้คือยังมีเลทที่ยังไม่เรียบร้อยอยู่ก็อาจจะ ทำการซื้อขายหรือว่าหาซื้อได้ในวันที่2เป็นต้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามนะฮะกดกระดิ่งไว้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ